One, two, three, come on!
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกทุกท่านนะคะ มาถึงตอนเมาท์มอยหอยสังอีกแล้วครับพี่น้องป้องปายขา ไปเที่ยวกับ3-4 วันนะคะ ไปเที่ยวเกาะ Texel นะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ก็เป็นครั้งแรกของโตโต้เองเนาะค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ฮอลแลนด์ได้ 6 ปีแล้วนะครับพี่น้องค่ะก็ครั้งแรกได้ไปเที่ยวเกาะนะคะ แต่ก็ฮู้อยู่ว่าประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์มีเกาะอยู่ทั้งหมด ประมาณ 6 เกาะค่ะ อันนี้เป็นเกาะใหญ่ที่สุดนะคะ เหมือนที่คลิปปล่อยไป 2-3 คลิปนั่นแหละค่ะ ทะเลก็แตกต่างจากบ้านเรามากนะคะ ชายหาดก็ไม่ได้ขาวมากจนเกินไม่ได้มากเหมือนทางบ้านเรานะคะ ออกจะดำๆคล้ำๆหน่อยนึงแต่ก็เป็นสีสม่ำเสมอกัน แต่อากาศก็ อยู่ 18-19 องศาทั้งลมทั้งมืด พอดีแดดพอดีนี่ค่ะ แต่ถ้า 20 ต้นๆขึ้นไปบางวันแดดฟ้าโล่งๆก็ ถือว่าแดดสุดยอดอยู่ค่ะ แต่ว่าคนก็บ่ค่อยนิยมไปแบบว่า ไปเกาะนี่เราก็ไปเจาะจงถ้าไปเล่นน้ำว่ายน้ำเด็ดคือจังชายหาดภูเก็ตพัทยาบ้านเฮานะครับพี่น้องค่ะก็คือตัวไทยเบิ่งเมื่อวานนี่แหละค่ะ คนเล่นน้ำกะสิส่วนหน่อยนะคะ ส่วนมากก็ไปปักหลักกางเต็นท์กาง ปูเสื่อปูอะไรนอนกันนะคะ รับลมรับอะไร และก็ส่วนมากเกาะนี้ก็เป็นเกาะที่หาชมนก ชมธรรมชาติ คนเลี้ยงสัตว์เยอะแล้วก็เป็นฝูงแกะบนภูเขาบนเนิน ปั่นจักรยานได้รอบเกาะเลยค่ะทุกคนค่ะ รอบๆเกาะแล้วก็เกือบ100 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ เกาะใหญ่เหมือนกันปั่นจักรยานพอดีโตโต้กับแฟนก็ เช่าจักรยาน 1 วันเต็มๆนะคะ9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นเลยทีเดียวนะครับ แต่โชคดีว่าเป็น จักรยานไฟฟ้านะครับ พี่น้องกับว่าล่าครับปันไดนะครับเพราะ บางครั้งก็ต้องปั่นท่อลมนะคะ หลังจากจบจากเว้าแล้วนะคะก็จะพี่น้องได้ชมธรรมชาติต่อไปเลยเด้อค่ะก็จะเบิ้งโตโต้ไปเบิ้งฝูงแกะนะคะปั่นจักรยานไปชมฝูงแกะไปชม วิวทิวทัศน์สวยๆตามทางต่างๆ ดอกไม้ด้วยก็จะให้ชมต่อจากที่โตโต้พูดไปเนาะค่ะ ก็มีประเด็นขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องป้องไปขากับเรื่องผัวล่ะค่ะ ว่าพื้นผัวนะมันนะคะ ตาส้มตาหวานอ่านคอมเมนต์กันในเฟซบุ๊กโตโต้กับแฟนก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นธรรมดาผัวเมียกันเนาะค่ะ บาทนี่จังได้ ไอ้นั่งแฟนเก่าเพิ่นนี่ล่ะค่ะที่มากินกาแฟก่อนที่โตโต้จะไปเที่ยวกันนั่นล่ะค่ะ เห็นเราลงรูปแฟนโตโต้ก็ลงรูปนะคะใน Facebook เขานั่นแหละคู่กันทั้งยิ้มทั้งหัวเราะทั้งชนแก้วทั้งดื่มทั้งอะไรกันนะคะ นางก็คอมเมนต์ประมาณเหมือนหึงเหมือนหวงนะครับพี่น้องค่ะ เก่ากับบ่เก่า บ่อยู่ซื่อๆนะคะก็มาคอมเมนต์เชิงว่าหวงนะคะเสียวแบบใดคะ โตโต้ยังคิดอยู่ว่าเธอก็มีแฟนใหม่แล้ว เธอจะอาจจะมาหึงหวงกันยังไงกับของเก่าอีกคะ บ่แม่นว่าผัวอีฉันจะไปเป็นชู้กับเมียเก่าบ่คะสิเป็นแนวใดสิบ่สับสนอลหม่านบ่ครับพี่น้องป้องปายค่ะ มาคอมเมนต์แต่โตโต้ก็อ่านได้โตโต้ก็เข้าไปอ่านก็เข้าใจอยู่ดอกค่ะภาษาเนเธอร์แลนด์นะคะโอ้ยพวกเธอคือทรงมีความสุขกันเนาะยิ้มระรื่นโตโต้เขาคือสิมักเนาะว่าสันว่าสากไปเห็นเกาะของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เห็นธรรมชาติหลายๆเขาคือสิมักเนาะว่าสันว่าบอกคำนั้นคำนี้ผัว ไอ้เฮาหรือว่าแฟนเฮาก็มีแต่ยิ้มนะคะอ่านคอมเมนต์เข้าไปก็ยิ้มมุบมุบมิบมิบไปนะคะเสี่ยวแนวใดเนาะบาทที่นี่พี่น้องป้องไปขาวันข้างหน้ามันจะเป็นลักษณะใดครับเป็นแบบนี้สิบ่ไรขาผัวไปกลับขึ้นไปเอา เมียเก่าผัวเก่าบอกครับพี่น้องขา อยู่กับไม่มาพอแห้งบ่แสบบ่นัวก็สิแล่นขึ้นไปเอาของเก่าอีกมันก็สิเป็นไปได้อยู่แม่นบ่ครับพี่น้องมีบ่คะคนไปหาเอาเมีย ไม่แล้วสวดสวดไปหลากหลายคนหลากหลายหม่องแล้วก็กลับขึ้นไปอยู่กับ ของเก่าเมียเก่ามันก็มีอยู่ในเนาะค่ะเนาะบ่ได้เนาะ คงมาตายลังไปกินปนถ้วยเก่าอหยังประมาณนี้นะครับพี่น้องคะ เวลาฉันดีก็ดีแต่เธออย่าให้ฉันร้ายนะคะว่าสันโตโตก็เลย เตรียมไว้นะครับพี่น้องคะว่าทางหน้ามันสิได้เป็น นางร้ายซะบอกคะกินแต่น้ำส้มหลายอย่าให้ฉันได้กินน้ำกรดนะคะฉันกินแต่น้ำส้มมานานแล้วค่ะว่าสันว่า ฉันจะต้องอดทน สวยถึกบึกบึนต้องอดทนขนาดไหนนะครับพี่น้องค่ะ เอาไปว่ากันต่อไปก็มีประเด็นนี่แหละค่ะยิ้มตาสมตาหวานใส่เฟซบุ๊กนะคะเราไม่อยากเช็คกันเพราะส่วนตัวก็คือส่วนตัวเขาให้สิทธิ์ส่วนตัวเราปกติเราก็ต้องให้สิทธิ์เขาแต่ว่า เมื่อสิมาเป็นแบบนี้ก็สิได้เบิ้งเรื่อยอยู่ค่ะเพราะว่าโตโต้ก็เป็นเพื่อนของแฟนอยู่แล้วเขาก็สามารถอ่านข้อความได้หมดนะคะเวลาคนส่งข้อความมาในเฟซบุ๊กแฟนเขาก็เห็นจังซี่นะครับ ก็สิได้จับตาเบิ่งว่าเอานางนี่สิเป็นแบบใดคะนางอยากเล่นกับนางสาวไทย ก็ต้องจัดให้จักน้อยหนึ่งเนาะครับพี่น้องค่ะ ของไผไผก็ฮักกับหวงผู้อื่น เสี่ยวไปคว้างอีกกะธรรมดาเนาะค่ะเขาต้องนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ เป็นประเด็นแบบใดสมมติว่าสู้พี่สู้น้องฟังอีกในวันข้างหน้าเด้อค่ะ เอาจ้าเราเบิ่งคลิปเบิ่งธรรมชาติจนจบคลิปนี้ไปเลยเด้อจ้า ยังไงก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ตลอดปลอดภัยจากโรคระบาดครั้งนี้กันทุกคนเด้อค่ะทางเมืองไทยเฮากำลังบึมบึมบำบำหลายเนาะค่ะ อยู่รอดปลอดภัยทุกคนไปมาใส่มาใส่กับเจลเอยแมสเอยกับใส่กันตามรัฐบาลตาม สังคมนะคะ สู้กันต่อไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทางนี้แหละค่ะตอนมันเยอะมันก็เยอะตอนนี้มันเบยออกมันซาออกไปกะ จังหวะกันกันสู่ต่อไปในวันข้างหน้ากันเด้อค่ะทุกท่านค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะทางบ้านเฮานะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงฟาร์มแกะนะคะทุกคนค่ะ นู่นค่ะ ปั่นถึงตรงไหนก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ วันนี้คงต้องปั่นทั้งวันละค่ะเพราะว่าเช่ารถมาแล้วค่ะ อย่าร้องอย่าร้องหนู ฟาร์มนี้ก็สวยนะคะ ภูเขานะคะ เส้นทางปั่นจักรยานทั้งนั้นเลยค่ะรอบเกาะนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ แสดงว่าขนเขาตัดออกหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ อีกอย่างของขึ้นชื่อเกาะนี้ก็คือขนแกะนะคะ ผลิตภัณฑ์จากขนแกะไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มหรือว่าเสื้อกันหนาวต่างๆนะคะทุกคน วันนี้นางมาเลี้ยงแกะนะคะเป็นเด็กเลี้ยงแกะ1วันนะคะ นี่แหละค่ะมาด้วยกันด้วยจักรยานไฟฟ้านี่แหละค่ะเช่าเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งวันและวันนี้นะฮะ นี่แหละค่ะมากับรถจักรยานนี่แหละจ้าทุกคนค่ะ มาเลี้ยงแกะด้วยกันค่ะมาเลี้ยงแกะด้วยกันนะคะ นู่นสิงสาราสัตว์เยอะมากค่ะ ตามท้องทุ่งเลยนะฮะ เราจะขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์บนภูเขาหน่อยหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ตามโตโต้ไปเลยเด้อจ้า ว่าจะพาขึ้นไปชมอะไรนะฮะ โอ้ทุ่งหญ้าบนภูเขาก็งามเชียวฮะ ไปกับจักรยานบ้างเดินบ้างแวะเที่ยวตรงนู้นตรงนี้บ้างนะคะทุกคน อากาศวันนี้ก็ 18-19 องศาค่ะถ้า เดินแบบนี้ก็ร้อนพอสมควร แต่ปั่นจักรยานก็ถือว่า เที่ยวลมเที่ยวเย็นอยู่ค่ะ ทุ่งหญ้านะคะทุกคนค่ะ ตายแล้ว เกาะแห่งนี้ประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 13,000 คนนะคะเห็นแฟนโตโต้บอกนะคะ ขึ้นมาขึ้นมาค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามเหมือนกันค่ะ ส่วนมากก็จะมีเลี้ยงแกะเลี้ยงวัว เลี้ยงสิงสาราสัตว์ล่ะค่ะเยอะมากค่ะ จ้าจุดตรงนี้สำหรับคนมาส่องดูนกกันนะคะมีกล้องส่องทางไกลตรงนี้ด้วยค่ะ ให้เราดูนกกัน นู่นค่ะ การอาศัยอยู่ของนกต่างๆตามนู่นค่ะหนองน้ำลงไปหาทะเลนู่นไกลๆเลยนะคะ